โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องหลัก Honkai Impact 3 บทที่ 5 นะครับ หวนคืนสู่แดนหิมะนะครับ ก็ต่อจากบทที่ 4 นะครับ ต่อจากเนื้อเรื่องบทที่ 4 part ที่แล้วกันเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้ดู part ที่แล้วก็สามารถกลับไปดูได้นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา Let's go.
カカリアにさらわれたライデン・メイを助けるため、キアナたちは ME 社本社に忍び込んだ。そんな彼女たちの前に操られたブローニャが立ちはだかる。戦闘の中でブローニャは自ら脳内のバイオチップを破壊し、カカリアのコントロールから脱した。バイオチップが壊されたブローニャは昏睡状態となり、聖フレイヤ学園の技術でさえ彼女を呼び起こすことはできなかった。ブローニャを助けるため、テレサは聖フレイヤ学園の地下にある中央教会堂に来ていた。教会堂には天命最高のバイオテクノロジーが隠されていた。
バイオチップ脳埋め込みに関連する資料を探してちょうだい。
天命中央データベースより713個の関連データが見つかりました。うち712個が最高機密シーリン計画と関連するため閲覧禁止となっております。
またオットー大司教が隠したのかしら。それじゃあ閲覧できるのは？
2000年2月7日、シベリア・バビロン実験室関連のデータです。
2000年2月7日。くそ、あの時のデータベース関連データをエクスポートしてちょうだい。
かしこまりました、テレサ様。
あれ、スクリーンが消え始めた。私も急いで入らなきゃ。
バーチャル空間構築完了。時間2000年2月7日午後3時。場所、シベリア・バビロン実験室。
ここはどこ？おーい、誰かい
เฮ้ มีใครอยู่ไหม
る？
บ้าจริงเครื่องสื่อสารก็ดันใช้ไม่ได้อีก
ダメだ、通信機もつながらない。
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
入ったらこんなところだなんて。
ดูเหมือนเทเรซ่าเองก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
テレサも後ろをついてったのに見失っちゃったし。遠くに見えるのは塔ね。
ที่เห็นก็มีเพียงหอคอยสูงๆนั่น
よし、行ってみよう。
ช่างเถอะ ยังไงก็ลองไปดูทางนั้นดีกว่า โอเค
静かな時ほど危険なものです。
เจอซอมบี้ เลี่ยงซอมบี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะ ไปทางนู้นเหรอ ไม่อยากเสียเวลากับพวกซอมบี้นะ แต่ที่นี่ดูแผนที่ ต้องไป เปิดใช้งาน มิติเชื่อม ต้องไปเปิดใช้งานจุดเชื่อมมิติ 1และ2โอเค อ๋อ ทางนี้ไปไม่ได้ ต้องไปเปิดใช้งานก่อน โอเคครับ ต้องอ้อมไป
さっさと片付けてしまいましょう。
เอ๊ะ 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 ทางนี้ไปทางนี้ใช่ไหม ต้องดูแผนที่ไว้ โอเค อยู่ข้างหน้า ซอมบี้เยอะมากเลยนะแถวนี้ เราจะปล่อยมันไปนะ ไม่เสียเวลาพวกมัน โอเค
少し厄介ですね。今です。
อุ้ย ซอมบี้ สงสัย ผมต้องไปอัพตัวละครบ้างสักหน่อยแล้วแหละ รู้สึกมันจะอึดมากเลยนะเนี่ย
位置につきました。弱点を見つけました。今です。
โอเค นี่คืออะไร เราต้องไปที่จุดเชื่อมอีกจุดหนึ่ง เพื่อเปิด ต้องไปทางไหนเนี่ย ตรงไปเลย โอเคครับ
雑魚ですね。
โอ้ ซอมบี้ปวนเปี้ยนเยอะมากตรงนี้ อ้าว โอ้โห อุตส่าห์วิ่งหลบแล้วนะเนี่ย มา มา โอ้ย โอเค เรียบร้อย เอ้า เอ้า อยู่ไหนวะเนี่ย ข้างหน้านี่
世界は危険でいっぱいです。
โอเค
ゼーレ、
จุดเชื่อมมิติอีกจุดหนึ่ง
気をつけます。館長。
มา
位置につきました。
อ้าว ตายมาแล้ว
助かりました。
ง่ายจังอันนี้ โอเค แล้วเราก็ไปต่อได้ เราก็สามารถข้ามสะพานนี้ได้แล้ว ข้ามสะพานเพื่อไปหอคอยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
即戦即決です。
มาเลย
ゼーレと一緒に遊びましょう。この量の雪を見るのは
ไม่ได้เห็นหิมะเยอะขนาดนี้ตั้งนานแล้ว
久しぶりだな。パパが失踪するまでは
ก่อนที่พ่อจะหายไปพวกเราก็อาศัยอยู่ในเมืองที่เต็มด้วยหิมะแบบนี้แหละ
私たちも雪が積もる小さな村に住んでたっけ。
ทุกครั้งที่ถึงฤดูหนาว ฉันมักจะเล่นปาหิมะกับพ่อบ่อยๆ
雪が積もると
เพราะนึกถึงพ่อปาหิมะแบบสุดแรงจนทำให้ลูกสาว
一緒に雪合戦したな。そういえば
จนทำให้หิน
パパが力いっぱいに投げた雪玉が
สูงกว่า 2เมตรหักลงมาเลย
2メートルくらいの岩に当たって岩が砕けたことがあったな。
จะว่าไปถ้าตอนนั้นเราหลบไม่ทันนี่
待って、あの時私が避けれなかったら
อันตรายสุดๆเลยไม่ใช่หรอ
すっごい危ないじゃん。あのアホパパ、
เจ้าพ่อบ้านั่น
何を考えてたのかな。
คิดอะไรของเขากันแน่นะ
それから4 年前のある日、
จากนั้นเมื่อ4 ปีก่อนเจ้าพ่อบ้านั่นก็หายตัวไป
アホパパは突然いなくなって、
เพื่อที่จะตามหาเขาแล้ว
私はパパを探しに
ฉันได้เดินทางไปทั่วตั้งแต่ยุโรปจนถึงเอเชีย
ヨーロッパからアジアに行ったけど、全く手がかりがなくて。
แต่ก็ไม่มีวี่แววเลย
パパは今頃
พ่อ กำลังทำอะไรกันอยู่แน่นะ
どこでバカやってるのかな。
เริ่มจะคิดถึงจริงๆแล้วนะ
ちょっと会いたいかも。
โอ้ ตกใจหมด
欲しいのみ。ブローニャお姉ちゃん。
ゼーレは会いに来たよ。
任務開始します。
こんな雪道の中、
นี่เราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย
もうどれくらい歩いたのかな。
รู้สึกเหงาจังแฮะ
ちょっと寂しいな。
เอ๊ะ
<laughs> おかしいね。
แปลกจังเลย
私が寂しがるだなんて。
นี่เรารู้สึกเหงาเหรอเนี่ย
パパが失踪してから
ตั้งแต่พ่อหายตัวไป
長い間ずっと一人ぼっちだったのに、
เราก็ต้องอยู่คนเดียวมาตลอด แล้วทำไมอยู่ๆถึงเพิ่งจะมารู้สึกกลัวการอยู่คนเดียวอะไรตอนนี้ล่ะ
どうして今になって一人が怖いのかな。はあ、頭の中が
ฮ่า ตอนนี้นึกถึงแต่อาหารเย็นของเมย์กับการนั่งเล่นเกมกับบอย่า
メイ先輩が作ってくれた夕飯のことでいっぱいだよ。あと、
แม้แต่การฝึกนรกของเทเรซ่า
ブローニャと一緒にゲームするのも、
ยังน่าสนุกกว่านี้เลยแฮะ
テレサの地獄式訓練だって、
ไหนจะฮิเมโกะตอนเมาที่ชอบมานอนแก้ผ้าบนเตียงของเราอีก
これより面白いよ。それと、酔った姫子がすっぱだかで私のベッドにも。
潜り込んで。待って、
แล้วก็ยังมีนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะ
最後のやつは何よ。
อยากกลับไปหาทุกคนจังเลย
とにかく。
โอเค ข้ามสะพานมาได้แล้วนะ
この程度怖くなんてないよ。外の世界は危険でいっぱいです。ゼーレ、気をつけます。それ。
位置につきました。よし、
いっぱい
回収
เดินมา
歩いたのに、
完了。
ตั้งนานแล้ว
まだ塔に着かないの？
ยังรู้สึกว่าหอคอยนั่นยังอยู่อีกตั้งไกลเนี่ย
迷子かな。
นี่เราหลงทางแล้วใช่ไหมเนี่ย
この空間に
เราต้องติดอยู่ที่นี่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวจริงๆหรอ
ずっと閉じ込められちゃうなんてことはないよね。一人で、一人ぼっちで、
เคียน่าเริ่มรู้สึกเหงา
パパが失踪した日みたいに、
ขึ้นมาแล้วนะครับ
私に返事してくれる人も、
เหมือนกับ ในวันที่พ่อได้หายไปเลย
待っていてくれる人もいなくて、
ไม่มีใครตอบกลับ
終わりの見えない雪道で、たった一人。
หรือกำลังรอฉันอยู่ ในทุ่งหิมะกว้างสุดขอบฟ้า มีเพียงแค่ฉันคนเดียว
違う。
ไม่
今はみんながいる。
ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน
みんなが待っていてくれてる。
ยังมีทุกคนรออยู่
メイ先輩、
เม ฮิมิโกะเทเรซา
姫子、テレサにブローニャ。
และก็โบรเนีย
絶対みんなのところに帰るわ。
ฉันจะต้องกลับไปหาทุกคนอีกครั้งให้ได้
うん。まあまあでしたね。
ヤッホー。あれ、
เอ๊ะ
通信機の信号が戻った。
สัญญาณกลับมาแล้ว
目標の阻止に失敗。
ล้มเหลวในการยับยั้งเป้าหมายขณะนี้ฉันได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้
交戦中に負傷したから少しの間動けないの。
ไม่สามารถปฏิบัติการได้หลังจากการต่อสู้เป้าหมายได้มุ่งหน้าไปยัง
目標はバビロン実験室の方に向かったわ。残りのバルキリー部隊は
ห้องทดลองบาบิโลน
直ちに目標地点に向かってちょうだい。
ขอให้วาลคิเรียทุกหน่วยรีบตามไปยังตำแหน่งเป้าหมายโดยด่วน
この声はテレサみたい。
เสียงนี้มัน เทเรซ่านี่นา
この近くにいるみたいね。
ต้นสายของสัญญาณต้องมาจากแถวนี้แน่ๆ
急がなくちゃ。
ยังไงก็ลองไปดูดีกว่า
眠い。ここで少し寝てもいい？
เมื่อกี้มัน
あいあいさー。
เมื่อกี้เหมือนมีอะไรสะเทือน เงาของเทเรซ่า
本気で私に勝てると思ってるの？
ไม่สู้นะ เสียเวลา
ロックトローデット。
ไปเลยดีกว่า
絶対メイ先輩に近づけさせないんだから。
นี่มันเทเรซ่าเนี่ย
くそ、油断したわ。第二律者がすでにあそこまで強くなってるとは。体の再生を急がなくちゃ。大司教があの人を派遣する前に第二律者を倒さないと。
テレサ、なんで怪我したの？
あなたは？
もう、ちょっと会わないだけで忘れるなんて。あんたの姪、キアナだよ。
キアナ？キアナカスラノ？ふん、クソ第二律者め。幻影で私を惑わそうだなんてバカにしているのかしら。私の姪キアナは今1歳よ。ふん、死ね、幻影。
อ้าว อ้าว ไงเป็นงั้นไปได้
だよ。
อ้ายโดนป้าหลบ โอ้ย คุณป้า โอ้โห คุณป้าโบกมือหน่อย อ้าว โอ้ย โอ้ย โอ้โห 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 คุณป้า คุณป้านี่หลานเอง เทเรซ่านี่หลานเอง เคียน่าไง โอ้โห คุณป้า โอ้โห คุณป้า
なめるなよ。
โอ้โห คุณป้า คุณป้าไม่ยั้งมือเลย คุณป้านี่หลานเอง คุณป้า โอ้โห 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 คุณป้าไม่ออมมือให้หลานเลยนะ อือหือ พลังขึ้นเตาอ่ะ เรียบร้อย โอ้โห คุณป้า จัดหนักจัดเต็มมาเลย
待って、
เดี๋ยวนะ
あなたが使っているのは
น้ำมันเทคนิคยิงปืนของตระกูลคาสลาน่าหรือเปล่า
もしかしてカスラナ家のガン型なの？そうだよ。
ใช่แล้ว
誰に教わったの？
ใครสอนให้เธอน่ะ
パパに決まってるじゃん。
ก็ต้องพ่อของฉันนะสิ
パパ？
พ่อเหรอ
ジークフリー
ซิกฟรีดนะซิกฟรีดคาสลาน่า
ト・カスラナだよ。え、
เฮ้
どういうことなの？
มันจะเป็นไปได้ยังไงกันเธอบอกว่าเธอคือเคียน่า
自分のことをキアナって言ってるけど、
แต่ว่าเคียน่าเพิ่งจะ
でもキアナはまだ1 歳よ。1歳？
1 ขวบเองนะ 1 ขวบ
あ、この空間に入った時、
ใช่แล้ว ตอนที่มาถึงมิตินี้
システムに2000年2 月7 日って表示されてたけど、
ระบบมันบอกว่าวันนี้คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2007 หรือว่านี่จะเป็นเทเรซ่า
もしかして目の前のテレサは2000 年の
จากช่วงเวลานั้น
時のテレサなの？
เธอก็
だから私のこともわからないんだ。わったわ。
เลยไม่รู้จักฉันงั้นเหรอ เข้าใจแล้ว
あなたはジークフリートの野郎の私生児ってことね。
เธอต้องเป็นลูกนอกสมรสของซิกฟรีดแน่ๆเลย
はぁ？
เฮ้อ
クソ野郎。
ให้ตายสิ
私生活が乱れまくっているのは知っていたけど、
แม้จะรู้ว่าชีวิตของเจ้านั่นจะดูวุ่นวาย
まさかこんなに大きい私生児までいるなんて。
แต่ไม่คิดเลยนะว่าจะแอบไปมีลูกสาวที่โตแล้วเนี่ย
だから私の姪だって言ったのね。
เพราะแบบนี้ เธอเลยเรียกฉันว่าป้าสินะ
誰が私生児よ。
ใครเป็นลูกนอกสมรสกันนะ
かわいそうに。
โถโถเด็กน้อย
受け入れられない気持ちはわかるわ。
ฉันรู้ว่ามันยากที่จะยอมรับ
全部あのスケベ野郎のせいだわ。
แต่ว่าทั้งหมดนี่เป็นความผิดของพ่อเธอคนเดียวเลย เจ้าบ้านั่น
もういいや。
เออ
テレサのIQ じゃ説明しても理解できないだろうし、
เอาเถอะ ด้วยอะไรกับมันสมองของเทเรซ่า
今はとりあえず
ตอนนี้ยังไงก็
話を合わせて
ต้องเล่นไปตามน้ำก่อนละกัน
ここから連れ出してもらおう。
อย่างน้อยก็จนกว่าเธอจะพาเราออกจากที่นี่
そうそう、全部あのクソパパのせいなの。
ใช่เลย เพราะเจ้าพ่อบ้าคนนั้น
あいつ4 年前に
คนเดียว พ่อทิ้งแม่และฉันไปเมื่อ4
私とママを捨てたの。
ปีก่อน
それからママも死んで、
จากนั้นแม่ฉันก็เสีย
私はあいつを探して
ฉันเลยต้องออกตามหาพ่อจนโผล่มาอยู่ที่นี่
ここまで来たの。かわいそうに。
โถโถ
安心なさい。
ช่างน่าสงสาร
私がいるわ。
หนูไม่ต้องห่วงนะ
でも、
แต่ที่นี่
まずはこの危ないところから離れましょう。
ค่อนข้างอันตรายยังไงเราออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะ
任務が終わったら、ジークフリートの野郎を捕まえてたっぷり教育してやるわ。
รอหลังจากจบ ภารกิจนี้ก่อนเถอะ ฉันจะสั่งสอนเจ้าซิกฟรีดให้หลาบจำเลยคอยดู
眠い。ここです。ヤッホー。司令部、
เรียกศูนย์นี่คือเทเรซ่า
こちらテレサ・アポカリプス。
อโพคาลิปส์
第二列車の現状を報告してちょうだい。
ขอทราบสถานการณ์ปัจจุบันของแฮชเชอร์ที่2ด้วย
テレサ様、ご無事で何よりです。
คุณเทเรซ่า ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
第二律者はテレサ様との交戦後、
หลังจากการต่อสู้ของคุณจบลงแฮชเชอร์ที่ 2 ก็หายไปจากสัญญาณเรดาร์
レーダー上から消えました。
塔にある崩壊エネルギーを使って
เพื่อที่จะปลุกพลังฮงไกจากหอคอยให้ตื่นแฮชเชอร์ที่2 จะต้องมุ่งหน้าไปยังห้องทดลองบาบิโลน
完全覚醒するために、第二律者は必ずバビロン実験室に向かうと思うわ。
ขอให้วอลคิเรียทุกหน่วยที่ลาดตระเวนอยู่แถวหอคอยหากพบแฮชเชอร์ที่ 2ให้รีบ
バルキリー部隊に塔周辺を巡回し、
รายงานศูนย์บัญชาการทันที
第二律者の崩壊エネルギー反応を見つけ次第、
และที่สำคัญห้ามเผชิญหน้ากับแฮชเชอร์ที่ 2เป็นอันขาด
司令部に報告するように伝えて。それと、
อีกอย่าง ซิกฟริสคาราน่าอยู่ที่ไหน
第二律者との接触を避け。
ジークフリート様は
คุณซิกฟริสเพิ่งจะไปถึงจุดบัญชาการชั่วคราวตอนนี้กำลังรอคำสั่งต่อไปอยู่
先ほど臨時指令所に到着し、現在待機中です。
わかったわ。
โอเค ฉันจะไปหาเขาที่จุดบัญชาการชั่วคราวแล้วกัน
私も今から急いで合流するわ。テレサ、
เทเรซ่า
塔って
หอคอยที่คุณพูดถึงเมื่อกี้ใช่หอคอยสูงๆตรงนู้นหรือเปล่า
あの遠くに見える塔のこと？塔はただの略称よ。
หอคอยเป็นแค่ชื่อย่อ
あれはバビロン実験室といって、
ชื่อจริงๆของมันคือห้องทดลองบาบิโลน
天命がシベリアに作った
เป็นสถานที่วิจัยของจิ๊กซอว์อยู่ในไซบีเรีย
大型研究センターなの。
ที่นั่นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาดวัตถุดิบ
あそこには天命最先端のバイオテクノロジー、
สุดยอดคอมพิวเตอร์ แล้วก็เทคโนโลยีพลังงานล่าสุดเท่าที่เคยมีมา
素材技術、パソコン技術、エネルギー源技術？
เทคโนโลยีพลังงาน
世界唯一の大型崩壊エネルギー反応炉。
ที่นั่นน่ะ มีสุดยอดเตาปฏิกรณ์ฮงไกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
エネルギー強度
ใบนี้ซึ่งมีความเข้มข้นพลังงานมากกว่า
2000 崩壊ワットを超える化け物よ。
2,000 เฮกะวัตต์เชียวล่ะ
2000崩壊ワット？
2,000 เฮกะวัตต์
ハイペリオンの革新反応炉よりも大きいじゃん。
มันใหญ่กว่าเตาไฮ ปฏิกรณ์หลักของไฮเปอเรียนอีกนะนั่น
ハイペリオン？
ไฮเปอเรียน
何それ、聞いたことがない反応炉ね。
คืออะไรอ่ะ ไม่เคยได้ยินว่ามีเตาปฏิกรณ์ชื่อแบบนี้มาก่อนเลย
でも、ハイペリオンって響きは、うん、
แต่จะว่าไปชื่อนี้ฟังดูเหมาะกับยานรบมากกว่านะ
戦艦名にぴったりね。うわ
言ってはいけないことを言っちゃったような気がする。
ว้า เหมือนจะพูดอะไร ที่ควรพูดออกไปซะแล้ว
とにかく第二律者は覚醒したけど、
แม้ว่า Herrscher ที่2จะตื่นขึ้นแล้ว
崩壊エネルギーが足りないからまだ弱いの。
แต่เนื่องจากพลังงานฮงไกที่น้อยเกินไปทำให้เธอยัง
だから塔の崩壊エネルギーを狙うと思うの。
อ่อนแออยู่ดังนั้นพวกเราจึงคิดว่าเธอต้องมุ่งหน้าไปยังหอคอยเพื่อดูดพลังงานเพิ่ม
もし第二律者が塔の崩壊エネルギーを手に入れたら、
และถ้าเธอทำสำเร็จแล้วก็ไม่มีใครในโลกนี้จะหยุดเธอได้อีก
誰にも止められなくなるわ。だから奴が塔にたどり着く前に倒すわよ。
เราจึงต้องไปหอคอยให้ได้ก่อน แล้วกำจัดเธอทิ้งซะ
第二律者、
Herrscher ที่ 2 ไซบีเรียปี
シベリア、2000年。
2000 เหมือนเคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาจากไหนกันนะ
どっかで聞いたことがあるような。そうだ、ムーンライトスローンで倒れた時だ。
ใช่แล้ว ตอนนั้นที่เราสลบไปเหมือนเคยได้ยินใครไม่รู้เล่าให้ฟังอยู่ในความฝัน
あの時夢の中で謎なやつが言っていたような。2000 年にシベリアで第二律者との戦いから第二次崩壊戦争が勃発し、
จาก ที่ไซบีเรียปี 2000 ศึกระหว่าง Herrscher ที่ 2ทำให้เกิดสงครามฮงไกครั้งที่2ขึ้น
その最中にママがセシリアが死んだって。
ในฝันที่แค่เล่าเมื่อกี้ก็คือ เนื้อเรื่องตอน chapter ที่2นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ สามารถกลับไปดูได้นะครับ แม่ของฉันซิซิเลียก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยนี่นะ
ヤッホー。テレサ、
เทเรซ่า
テレサ。
เทเรซ่า
どうしたの？
เอา
急に大声なんて出して。
จะเรียกอะไรเยอะแยะ
ちょっと聞きたいんだけど、
ขอถามอะไรหน่อยสิ
セシリアは？
ซิซิเลีย
セシリア・シャニアテもこの戦いに参加してるの？
ไชลิก ก็เข้าร่วมสงครามครั้งนี้ด้วยใช่ไหม
セシリア？
ซิซิเลีย
どうしてその名前を知っているの？
ไปได้ยินชื่อนี้มาจากไหนน่ะ
それは、セシリアが
เธอคือวอลคิเลียที่ฉันนับถือที่สุดน่ะ
私の最も尊敬しているバルキリーだ。
そうだったの。
อ๋อแต่ว่านะ
セシリアなら来てないわよ。
ซิซิเลียไม่ได้มาที่ไซบีเรียนี่หรอก
セシリアは1 年ちょっと前に女の子を産んでね。
1 ปีก่อนเธอได้ให้กำเนิดลูกสาวของเธอน่ะ
それから休養しているの。
หลังจากนั้นเธอก็พักยาวเลยทำให้ไม่ได้เข้าร่วมศึกครั้งนี้ด้วย
だから今回の任務にも参加していないわ。
แต่ว่า
でも
แต่อะไรหรอ
もし私とジークフリートの野郎が第二律者を倒せなかったら、
ถ้าเกิด ฉันกับซิกฟรีดไม่สามารถหยุดยั้ง Herrscher ได้แล้วก็บิชอปออตโต้
オットー大主教は強制的にセシリアに出撃を命じるかもしれないわ。
จะต้องเรียกเธอมาแน่และฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น
そんなことは絶対にさせない。
ฉันจะต้องปกป้องซิซิเลียให้ได้
セシリア。
そうだね。しっかり守ってね。
ใช่โปรดปกป้องเธอด้วยนะ
あ、テレサ、
อ่ะเทเรซ่ามีอย่างหนึ่งที่ฉันอยากให้คุณช่วยหน่อย
お願いがあるんだけど、ジークフリートに会ったら、
ตอนที่เจอกับซิกฟรีดแล้ว
私のことはまだ黙っててくれる？
โปรดอย่าบอกเขานะว่าฉันเป็นลูกสาวของเขาอ่ะ
え、
หืม
どうして？
ทำไมอ่ะ
その、ほら、
คือ
今は大事な時だし、
ก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของภารกิจไง
私のことで時間を無駄にしたくないの。
เรื่องของฉันอาจทำให้พวกคุณเสียเวลากันได้
それにママ、
และนั่นจะทำให้
じゃなくて、セシリア様の身に危険が及ぶかもしれないし。
คุณซิซิเลียต้องตกอยู่ในอันตรายไงล่ะ เอาเป็นว่าเรื่องของฉันน่ะ
とにかく、
ไว้จบภารกิจแล้วค่อยเคลียร์ต่อก็ได้นี่เนอะ
私のことは任務が終わってからでいいから。お願い。
わかったわ。
さすがは私の姪ね。
อ๋อเข้าใจละ สมเป็นหลานของฉันจริงๆ
ようテレサ、やっと来たか。第二律者と会ったって聞いて心配してたんだぜ。
はっ、あんたの心配なんかいらないよ、ドスケベ。
はいはい。お、こっちの綺麗なお嬢ちゃんは誰かな。今度機会があったら一杯おごらせてほしいね。
ジークフリート、そんなこと言ってる暇があったらさっさと現状を教えなさい。
悪い知らせともっと悪い知らせがある。悪い知らせはバルキリー部隊が第二律者を探しに向かったが何も発見がないこと。それ以上に悪いのが戦況に進展がないのを見たオットー主教がセシリアの出撃を命じたことだ。
そんな、今のセシリアの体調では戦いはまだ無理よ。
あと30分でセシリアがシベリアに到着する。その前に第二律者を探し出し殺さねえとな。はは、神様はまだ俺たちを見捨てちゃいないようだぜ。
報告します。O23 エリアと O17 エリアから同時に第二律者の痕跡を発見したとの情報あり。
私たちをバラバラにする気かしら。
仕方がねえ。俺は O23 に行く。テレサは O17 に行け。第二律者を見つけたら手加減はするな。
キアナはここに残ってちょうだい。ここは安全なはずよ。
ん？キアナ？
そう、ごめんね。あんたの娘と同じ名前、キアナだよ。私も一緒に行く。一緒に戦うわ。
でも。
私の実力ならさっき戦いの中で見たでしょ。
俺はいいと思うぜ。お嬢ちゃんの目を見ればわかる。お嬢ちゃんはいい戦士だ。テレサ、連れて行ってやれよ。
わかったわ。
そうだ、それと。ふんと、これは利子よ。第二律者を倒したらたっぷり懲らしめてやるわ。待ってなさい。クソじゃなかった。ジークフリート、ジークフリートカスラナ。
<laughs> โดนตบไปเปี้ยงหนึ่ง
早く、早く第二律者を倒さないと。
ต้องรีบจัดการแฮชเชิลที่สองให้ได้ไม่อย่างนั้น
じゃないと、じゃないと。
ไม่อย่างนั้น
キアナ？
เคียน่า
何言ってるの？
พูดอะไรอยู่หรือเปล่า
セシリア様のことが心配なの。
ฉันแค่เป็นห่วงคุณซิซิเลียน่ะ
体調が悪いのに
ร่างกายของเธอก็ไม่ค่อยแข็งแรงแต่กลับต้องเข้าร่วมรบด้วย
戦場に行かなきゃいけないだなんて。セシリアのことが心配なのね。
เป็นห่วงซิซิเลียงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงนะฉันกับซิกฟรีดจะทำเต็มที่
安心なさい。私もジークフリートの野郎も全力を尽くすわ。
แม้ว่าเจ้านั่นจะดูพึ่งไม่ค่อยได้ก็เหอะแต่เขาก็เป็นคนที่หวงซิซิเลียมากกว่าใครเพราะสุดท้ายแล้วซิซิเลียก็คือภรรยาสุดที่รักของเจ้านั่น
あの野郎は適当にやってるように見えるけど、内心ものすごく焦っているわ。あの野郎にとってセシリアは最愛の妻だからね。
เคียน่าเธอรู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาอยากให้เราจับคู่กัน
キアナ、どうしてあの野郎が私と一緒にどうして？
ทำไมหรอ
それはね、
เพราะว่าเจ้านั่นคงตั้งใจไว้แล้วแหละ
あの野郎が第二律者を見つけ次第、
ว่าถ้าพบแฮชเชอร์ที่สองแล้วเราก็จะยิงไฟแห่งการพิพากษาทันที
天下制裁を使うことを決めたからよ。天下制裁？
ไฟแห่งการพิพากษา
天下制裁を使えば
หลังจากที่มันถูกยิงออกไปทุกอย่างจะถูกไฟสวรรค์กลืนกิน
全てが火の海に飲み込まれる。たとえ使用者であっても
แม้แต่ผู้ใช้เองก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ดังนั้นเจ้านั่นจึงไม่อยากให้เธออยู่ใกล้ๆไงล่ะ
無事では済まないわ。だから私と来させたのよ。あのクソパパ。
ไอ้เจ้าพ่อบ้านั่น
ここが O17 よ。
ที่นี่คือ O17
これは
นี่มัน
バルキリーのバトルスーツの残骸。
ซากสูตรวอลคิเลียงั้นเหรอดูเหมือนว่าหน่วยไนเคเลียในพื้นที่นี้จะถูกจัดการหมดแล้ว
どうやらこのエリアのバルキリー部隊は全滅のようね。
แต่ว่าการสื่อสารของพวกเกราะนี้
でも壊れたバトルスーツからの信号で
ยังใช้งานได้อยู่ทำให้ศูนย์บัญชาการรู้ว่าแฮชเชอร์ที่2อยู่ที่นี่
第二律者がここにいるかのように見せかけていたんだわ。
แม้แต่เกราะของวอลคิเลียก็สามารถควบคุมได้ความสามารถของแฮชเชอร์ที่2นี่มันระดับไหนกันแน่นะ
バルキリーのバトルスーツまでコントロールするなんて、第二律者の力は一体どれほどなの？テレサ、考える暇はないわ。
เทเรซ่าอย่าเพิ่งสับสนสิ
本物の第二律者は
แฮชเชอร์ที่ 2จะต้องอยู่ O23 แน่ๆ
O23 にいるはずよ。
พวกเราไปกันเถอะ
急がないと。
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
待って、大型のヘリコプターがこっちに向かってきてる。
รู้สึกจะมีอะไรบางอย่างมุ่งหน้ามาทางนี้
あれは天命が配置した
นั่นมันเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านปีศาจฮงไกของชิกซอว์นี่นา
対崩壊重要重量型ヘリコプター。第二律者は
เจ้าแฮชเชอร์ที่ 2สามารถควบคุมมันได้เหรอ
あれをもコントロールできるの？
เจ้านั่นคงตั้งใช้มันเพื่อถ่วงเวลาเราไว้สินะเคียน่า
ヘリコプターで私たちを足止めする気ね。
ยิงมันให้ร่วงมาเลยเร็ว
キアナ、さっさとヘリコプターを壊すわよ。眠い。
ต้องสู้กับเฮลิคอปเตอร์เหรอ
ここで少し寝てもいい？
ไอ้โดรนนี้นี่เอง โอ้ยโอ้ยโดนระเบิด ดี เล็งเทเลซ่าไปนั่นแหละ ลบ
出るなよ。
ดีนะที่มันเล็งเทเลซ่า แต่เราทำ damage ไม่ค่อยได้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิง โดนยิง เฮ้ย ลงมาสิ โอ้โห ยิงไม่โดน มันลอยอยู่ข้างบนนะ ยิงไม่โดน โอเค มันลงมาละ ตายซะ เรียบร้อย
かなり時間を
何？
เราเสียเวลาไปมากแล้ว
取られたわ。ボロボロなや。
ถ้าฝั่งนั้นเป็นกับดักเราก็เจ้าแฮชเชอร์ที่ 2จะต้องอยู่ที่ O23 แน่ๆ
もしこれがおとりだとしたら、第二律者はO23 にいるはずね。キアナ、
เคียน่า
急ぐわよ。
เรารีบไปกันเถอะ เรียกศูนย์
シレーヌ、
จากที่นี่ไป O23 ใช้เวลาแค่ไหน
ここからO23 までどれくらいかかるの？
最短で15 分です。
เร็วที่สุดก็ 15 นาที
ジークフリートに知らせて。
ติดต่อซิกฟรีดให้ฉันที
第二律者を足止めして、
บอกเจ้านั่นให้สกัดแฮชเชอร์ที่2 ไว้
絶対に塔に近づけるなと。
อย่าให้มันเข้าใกล้หอคอยเป็นอันขาด
何ぼーっとしてるの？まあ
เหมือนเฮชเชอร์ที่จะไป
勝利して当然だよね。
หา
何？
ซิกฟรีดนะ